สองสาม สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง rtc อีกเช่นเคย แล้วเราก็จะมาอยู่กับเพื่อนนะครับแดเนียล underscore ไม่ใช่นะครับ เพื่อนของเราชื่อว่า
นินจาครับ
นินจาครับนินจา วันนี้นะครับ เราก็จะเข้าไปเล่นกันเลย ใน map Death Real เอาคุณขุดแร่เนาะนินจา
โอเคเดี๋ยวเขาดู
อุ้ย no
โอเค
โอเคสองคนมา ปึ๊บ วันนี้เราจะไปเดินทาง เขาว่าเขาเบ็ดเขาไม่น่าจะพอว่ะ เดินทางเป็นหมื่นเมตรอะ
ช้าดิ
ชาร์จเล่นไปด้วยไม่ได้ เพราะว่าที่ชาร์จเขามันเป็นที่ชาร์จส่วนรวมเว้ย โอเค เข้า map กันเลย คือชื่อ Death Real Game เราจะทำอาชีพเป็นคนขุดแร่ นินจา นินจา เอา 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 เอาถ่านไป เอ้ย เอาทองไปขายเลย แล้ว แล้วก็เดี๋ยว เอ็งไปซื้อถ่านเลยเด้อ ไม่ ไม่ต้องสนใจอะไร ซื้อแค่ถ่านพอ
โอเคได้เขามีเก้าสิบห้าบาท
เอาเอาซื้อ เอาเหลือตังไว้ ไม่ต้องเหลือ ไม่ต้องซื้อหรอก ซุปเอมเบอร์เชีย โอเค เดี๋ยวเขาก็จะไปซื้อถ่านเพิ่ม เพราะว่าเราต้องการถ่านไอ้นิน เราต้องการถ่าน ปึ๊บเขาวางเขาบ้างปึ๊บ เขามีถ่าน ตอนนี้เขามีถ่านสามก้อน เอ็งมีเท่าไหร่
มีสามก้อน
มาหกก้อน เอาไปใส่รถไฟสามก้อนนินจา
เอ็งใส่เลย เอ็งใส่เลยเอ็งเอาไปใส่เลย
เขาจะใส่สามก้อนนะ
โอเค
โอเค และเอ็งก็เอามาวางไว้ตรงนี้สามก้อน ค่อยใช้ยามจำเป็น
แต่เขามีสี่ว่ะเขาก็วางไว้สี่เลย
ซึ่งเราอาจจะเดินทางไปได้สักห้าหมื่นหกหมื่นเมตร เขาอัดคลิปอยู่นะนี่จ้ะ
โอเครู้
อึ๊บ เองถ้าเราเจอเก้าอี้เราจะมาทำอะไร
เอามานั่ง ไปฟัง
<laughs> เออเนาะมันก็เอามานั่งอย่างเดียว เองทำอาชีพอะไร
ลูกกึ่งลูกอะไรก็ไม่รู้ลืมละ
อ๋อ เพิ่มเงินคูณสองนะ ลูกกุ้งกิ้ง ลูกกุ้งกิ้งอะลูกกุ้งกิ้ง เอ็งดูฝั่งนู้นให้หน่อยมีบ้านไหม
ได้ได้
เขียนคำว่าขวานแต่หยิบออกมาเป็นพลั่วว้าว ชึบจะ บ้านไม่มีเลยอุ้ยนั่นตัวอะไรอะ โจรโจรโจรอย่าอย่าอย่าเลยอย่าเลย
โอ้ยยิงได้ไงวะ
เอ็งดูบ้าน
ยิงไม่เข้าด้วยซ้ำอ่ะ
เบรกไหมเบรกเบรกไหมมันตามพวกเรามาอยู่ไหม
ว่าตัวมันยิงไม่เข้าอ่ะ
มันมันตามเรามาอยู่ไหม
ตามอยู่ไป
โอ้โหพลาดเลยอ่ะบ้านหลังเนี้ยพลาดเลย เยอะไหม สี่ตัว
เยอะดิโหห้าหกตัว
โอ้โห มันยังตามมาอีกไหม
ไป อุ้ย
ไม่ตกรถไฟใช่ไหม
ไม่ตกไม่ตกมันตามอยู่ตามอยู่
โอเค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 
อันนั้นดูก่อนนะนี่ ไปก่อนดิ
เบรกยูเบรกยู
หยุดตามแล้วแต่มันอยู่ตรงหน้าบ้านของโรงพยาบาลเลยงั้นเราไปเลยไปต่อ
โอ้โหเราเราต้องรอบ้านหลังที่สามเลยเหรอกว่าเราจะปล้นได้ งั้นงั้นไง คุณแดเนียล underscore สี่ศูนย์หก ล้อเลง บ้านบ้านบ้านมีบ้านไหมฝั่งนู้นอ่ะ เฮ้ยอี
มี
เบรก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 
เดี๋ยวเพิ่งไปมีซอมบี้ตัวหนึ่งวิ่งมา
เฮ้ยพัวพัวแรงกว่าพัวอ่ะล่วง ปุ่ม ปั๊มปุ่มปั๊มสำเย่ อุ้ยอุ้ยเอ็งเอ็งติ๊ก
ธันวาเดินเฮ้ยธันวาเดินอีกยังหน่อยเดี๋ยวมันวิ่งออกมาด้านหน้าประตู
ใช่ใช่ใช่ต้องเดินเอียงๆนะเดี๋ยวซอมบี้แม่งวิ่งทะลุบ้าน เขาว่าห้าหมื่นเมตรต้องทำสองตอนว่ะ มานี่เดี๋ยวซอมบี้ โอ้อยู่นี่ไงนี่ไงปุบปับปุบปับปุบปับ เขาอัดสองโปรแกรมพร้อมกันนี่เขาตายได้เลยเนี่ย ถ้าใกล้จะถึงสิบนาทีมันก็ เราจะอัดคลิปคลิปเขาอ่ะจะไม่เกินยี่สิบนาทีเอ้ยจะไม่เกินสิบนาทีจะไม่ค่อยเกินสิบนาที บางบางคลิปก็สิบเอ็ดนาที สองตอนเขาตายแน่ๆเขาตายแน่ๆเพราะต้องเอาไปตัดในคลิปแคปดิ แคปคัท ใครเอาน้ำมันมาเติมวะ
เข้าไง
อ๋อซากศพซอมบี้นะ
อืมใช่
มีบ้านไหมมีบ้านไหม เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์
ข้างหน้าโรงพยาบาลด้วยเบรกเบรกเบรก
แล้ว เอ็งเอ็งไปเอาซุปแอมเปอร์เชีย ซุปแอมเปอร์เชียพวกเราเรียกซุปแอมเปอร์เชียจริงๆมันคือน้ำมันงูนะครับ
เอาให้รอแป๊บ หันช่วยตีหน่อยดิซอมบี้อย่างเยอะ
โอ้โห ถึงเสียงหน่อยเด้อ ปับปุ๊บโอ้ยปุ๊บปับปุ๊บปับส่วนเย่ เฮ้ยมีโทเทมอยู่ในนั้นอะมีโทเทมอะ เขาเขาเก็บโทเทมนะ
เดี๋ยวเขาเก็บได้
โทเทม
สองอัน
เอ้า เอ้าอยู่ไหนวะ
เก็บสามเลยเขาอะไป
เฮ้ยเอามา เฮ้ยเออ โทเทม โทเทมแล้วก็รูปปั้นซัมยี่ รูปปั้นเพื่อน โอ้โทเทมเยอะจังวะ เขาไม่ได้เก็บซอมบี้เลยมีแต่โทเทมอยู่ในตัว
ตื่นเช้าไปก่อนอะไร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 
โอ้ยติดจังวะแม่ง อู้มืดแล้วเว้ยพี่โตจะมาแล้วใช่ไหมเอ้ยซิวบูฟซิวบูฟซิวบูฟ
ดูก่อนนะโอ้ย
คืออะไร
วันนี้ไม่คืนชาร์กเอ็ดว่ะวันนี้ไม่คืนชาร์กเอ็ด
คืนชักเอ็ดอ๋อ
คือซอมบี้นั่นแหละคืนชาร์กเอ็ด
คืนชักเอ็ด ทำไมไม่เป็นคืนซิวบูฟวะ
มันฟันไง
เจ็ดนาทีแล้วอัดคลิปมา หกพันกว่าเมตรแวะบ้านหมู่บ้านซอมบี้ไหม
แม่ดีถามได้เนาะ
แวะหาพ่อหาแม่
อืม
ไม่มีอะไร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 แวะไม่มีอะไรไม่มีอะไร อืม หมู่บ้านซอมบี้มาถึงแล้วเบรกอี
มีสองธนาคารวะ ไปอีกดิทัน
เองเองระวังเด้อระวังระวังซอมบี้มันปีนบันไดแล้วไปอีกไปอีกไปอีกใช่ไหม
มันมาแล้วว่าแล้วพวกซอมบี้อ่ะ
เมงอาละวาดแล้วอาละวาดแล้ว อีด พอแล้วใช่ไหม เฮ้ยไอ้ไอ้นินไอ้นินตรงนี้ตรงนี้ไอ้นินเขาจะแตกเขาจะแตกขอรักษาก่อน
ตี
โอ้เขาจะแตกเขาจะแตกไอ้นินอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดจะแตกจะแตกจะแตกโอ้โห ซอมบี้โหดจังวะ โอ้โหยังมีอีกโอ้ เอ็งไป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 เอ็งป้ายตัวเลขป้ายตัวเลขอยู่ตรงตีนเองเลย อยู่ตรงเท้าเองอะป้ายตัวเลขอะ
เฮ้ยเขาขอ
โอ้โหเอ็งเอาได้เอาเลยใช่ไหมเพื่อนโอ้ว้าว
มันมีสองธนาคารทันมันมีสองธนาคาร
โอเคโอเคโอเค เอ็งเอ็งเอาโทเทมไหมโทเทมอะ
เขามีอยู่เขามีอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาเราก็ขอจบคลิป ep หนึ่งเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย